มาดูข่าวดีเรื่องการแก้ปัญหาหนี้กันหน่อยกันหน่อยคุณจอยเป็นเรื่องของหนี้เรื้อรังนะครับเพราะว่าทางด้านของแบงก์ชาตินะครับบอกว่าจะช่วยเหลือตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้นะ
ค่ะ อืม
ช่วยลดดอกเบี้ยจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้จบหนี้ได้เร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับทางด้านของคุณอรมนจันทพันธ์ผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองและตรวจสอบบริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะครับท่านก็บอกว่าแบงก์ชาติเตรียมออกมาตรการแก้หนี้เรื้อรังสำหรับลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่เป็นหนี้บัตรกดเงินสดช่วยลดดอกเบี้ยปิดหนี้ภายใน
ค่ะ
ห้า ปีเริ่ม หนึ่ง เมษายนนี้นะครับโดยลูกหนี้ที่เข้าข่ายเนี่ยแบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มแรกลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นมาแล้ว สาม ปีแต่ไม่ถึง ห้า ปีกลุ่มที่สองลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นมาแล้ว ห้า ปีโดย สอง กลุ่มนี้จะได้รับการแจ้งเตือนจากทางธนาคารให้เข้าร่วมโครงการนะครับส่วนลูกหนี้ที่เข้าข่ายจะต้องสมัครใจเข้าร่วมมาตรการด้วย โดยข้อดีของมาตรการนี้นะครับลูกหนี้จะจ่ายดอกเบี้ยลดลงเหลือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากเดิมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหากกู้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ่ายดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ร้อยห้าสิบ บาทลูกหนี้จะปิดหนี้ได้ประมาณ สิบแปด ปีจ่ายดอกเบี้ยรวม สองหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าเข้าร่วมมาตรการนี้จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะจ่ายดอกเบี้ยเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับตกผ่อนเดือนละ สองร้อยหกสิบ บาทปิดหนี้จบภายใน ห้า ปีรวมจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่เห็นไหมคุณจอย
ค่ะ
ลดไปตั้งเยอะนะเทียบนะกรอบสีส้มกับกรอบสีเขียวแบบเก่าแบบใหม่แต่มีเงื่อนไขคือจะมีรายงานประวัติข้อมูลเครดิตนะครับว่าลูกหนี้ได้เข้าร่วมมาตรการนี้ด้วยนะครับ
อืมอืม
คราวนี้มาฟังความเห็นจากทางฝั่งธนาคารบ้างคุณถากรปิยพันธ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ ที ที บี นะครับก็ยอมรับว่ากังวลต่อสถานการณ์หนี้ครัวเรือนที่สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งการที่ภาระหนี้สูงทำให้การอนุมัติสินเชื่อของธนาคารลดลงแม้ธนาคารไม่ได้ปรับหลักเกณฑ์การอนุมัติสินเชื่อใหม่แต่ต้องพิจารณาภาระหนี้ต่อรายได้ของลูกค้าเป็นหลักนะครับทำให้ที่ผ่านมาการอนุมัติสินเชื่อบ้านและรถยนต์เนี่ยมันก็น้อยลงไปครับ
คือเราไม่ได้ปรับในเรื่องของแนวนโยบายหรือวิธีการอนุมัติสินเชื่อนะครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันเนี่ยก็คือภาระหนี้ของลูกค้าในระบบเนี่ยจะค่อนข้างสูง อันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้อัตราการอนุมัติสินเชื่อมันลดลง จริงๆธนาคารไม่ได้ปรับเกณฑ์อะไรนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราดูในเรื่องของภาระหนี้ต่อรายได้ที่มันมีอยู่ อันนั้นก็เป็นตัวเกณฑ์หนึ่งที่มันถึงเห็นว่าทำไมอัตราการอนุมัติสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถเนี่ยมันลดทอนลงนะครับ อันนั้นก็เป็นตัวเกณฑ์หลักเลยที่เราดูครับ
คุณถากรยังพูดถึงกรณีที่มีการปรับอัตราจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตนะคะ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาด้วยว่ายังไม่พบว่าลูกค้ามีปัญหา เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็สื่อสารกับลูกค้ามาโดยตลอด และที่ผ่านมาธนาคารก็ขานรับมาตรการของแบงก์ชาติ ในการช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีปัญหาให้เข้ามาเจรจาปรับโครงสร้างหนี้และลดดอกเบี้ย ซึ่งก็มีลูกค้าที่เข้าร่วมการปรับโครงสร้างหนี้น้อยมากๆค่ะ
อืม ขณะที่ทางด้านของคุณสมประวินมันประเสริฐนะครับรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดนะครับก็บอกว่าศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์มองเศรษฐกิจโตต่ำกว่าที่เคยคาดการไว้นะครับโดยปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้เหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความล่าช้าของการจัดทำพรบงบประมาณปี หกเจ็ด และการผลิตอุตสาหกรรมมีแนวโน้มฟื้นตัวช้าจึงมองว่ากนง.อาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นโดยลดดอกเบี้ยสองครั้งในเดือนเมษายนและมิถุนายนนะครับจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระหนี้โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจและครัวเรือนเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นมากกว่ากลุ่มอื่น แต่สิ่งที่สำคัญคืออยากให้มีการเตรียมเครื่องมือรองรับการบริหารจัดการหนี้เสียในเชิงระบบเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะรับมือได้หากเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจที่เกิดจากภายนอกประเทศด้วยเนี่ยนะครับ